ขำเยอะไม่เหนื่อย
ผมก็พยายามผมพยายามดึงรอคนนะมันไม่ค่อยมีใคร
พดพดนี่ซื้อซื้อ ที อี เอส จี ยัง
นะครับ
ที อี เอส จี ซื้อยัง
คืออะไรอ่ะ
กองใหม่อ่ะที่ลดหย่อนปีเนี้ย
ยังไม่ได้ซื้อเลยครับอ่ะห้าบาท
ปีแรกอ่ะ ลดหย่อนได้เพิ่มแสนนึงนะปีเนี้ย
โอ้โห ซื้อเท่าไหร่
หืม
ซื้อเท่าไหร่แสนลดแสนหนึ่ง
ก็ไม่ใช่ซื้อได้แสนหนึ่งลดหย่อนตามฐานภาษีอยู่แล้วแต่มันเพิ่มจากของเก่าวงเดิมอ่ะ วงเดิมมันได้ห้าแสนถูกปะล่ะ
อ๋อ
เออวงใหม่มันได้เพิ่มอีกแสนหนึ่ง เปิดปีนี้ถึงปี เจ็ดห้า เหมือน แอล ดี เอฟ เดิม แต่ว่ามันเหลือแปดปี มันเพิ่มเป็นแปดปีจากห้าปีเจ็ดปีเป็นแปด แต่ว่ายังน้อยกว่า เอส เอส เอฟ อยู่ดี ซื้อรถยนต์ที่ไหนอ่ะ เอส ซี บี เอ เอ็ม เปล่า ซื้อซื้อ เอส ซี บี เอ เอ็ม เปล่า
ผมเน้นทำบุญ
มันได้คูณต่อก็จริงแต่มัน มันจะทำได้ตลอดเลยทำทีพันห้าสองพันมันไม่ได้นะ
ได้พี่
ไม่ได้ครับเด็กมันไม่ออกให้นะ
อันอันอันนั้นบุญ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 ไม่เยอะต้องสักสามพันสี่พัน
ค่าค่าเทอมเลยนะค่าเทอมค่าค่าหอเลยนะ อ่า
สามพันสี่พันเนี่ยกำลังกำลังสวยพันห้าเนี่ยแบบไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน สองพันก็ดีนะ ราคาถูกลงเยอะเลย พวกพวกเด็กเด็กห้องเขาเรียกเด็กห้อง ที่มันอยู่ตามเว็บ ไม่ต้องไปร้าน
อ๋อใช่ถ้าถ้าถ้าไม่ไปร้านใช่
เนี่ยใบใบมีใบอนุญาตอยู่นะ ถึงถึงตัวจะทำระบบใบอนุญาตยังอยู่ในยังมีนกทายอยู่ในพอร์ตอยู่ ต้องเก็บไว้อย่างนั้น ต่อแม่งทุกสองปี
เราเล่นแป๊บเดียวจะห้าชั่วโมง
แป๊บเดียวเหรอ อุ้ยนานมากเลย เล่นไปสี่ห้าเกมอะไร
ผมผมรู้สึกว่าวันนี้เล่นเล่นแป๊บเดียว
ใช่ไม่เหนื่อยมากไงใช่ไหม
จริงเหรอ
ไม่เหนื่อยมาก
ผมว่าเหนื่อยนะ
แต่แต่ลูกนั้นน่ะหมดจริงนะไอ้ลูกผมกวดมาโอ้โหแบบ
นึกนึกว่าจะตวัดมาเลยนะครับมองมอง
มันไม่ไหวมันหมดแล้ว
ไปไปแต่นี่
แต่คิวแต่คิวจะขึ้นแล้ว
ถึงนู่น กี่กี่โมงแล้วครับ
สี่ห้าพี่
สี่สี่โอ้ยได้ได้ไหม
สี่สี่ห้า
ได้เกมได้เกมหนึ่งพอดีเลยเดี๋ยวพี่จอร์ดลงก่อน เราเจอพี่จอร์ดปิดแมตช์
อ๋อแต่วันนี้เล่นเออเล่นสิบนาทีมันเลยแบบ
ใช่
ดึงมาหน่อย
แล้วคนน้อยด้วย เจ็ดคนเต็มแปด
เอ้ามีคนถามมาเพิ่มสองคนนี่หว่า เล็กกับ
ตอนแรกมันเกินเนาะ
พี่ท็อป เออ
ถอดไปตั้งหลายคน
ออกออก ถอนไปสี่ ดำด้วยคนหนึ่ง ก็บอกเขาไปแล้วนะว่ามาได้อะ
อืม แต่ผมว่าอันนี้กำลังดีนะ
ครับ
กำลังดีมากเลย
แปดกับเจ็ดแต่ถ้าเขามาอีกสองคนก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่ก็แปดแปดกันพอดี
ทีละแปดก็ได้ อ้าวงงเลยตอบไปแล้วนะไม่เห็นมา
ถ้าเกิดมาเราต้องวนอ่ะถ้าถ้าถ้ายอมวนได้ก็มาได้
อืม ก็วนกับผมไม่ได้
อุ้ย
เออ ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเตะก็ ขึ้นจ่าฝูงแล้วมั้งใส่ ทำตัวไม่ถูกเลยไม่ได้ขึ้นนาน
ผมว่าอาร์เซอาร์เซนอลมั้งปีนี้พี่
รู้สึกเขิน รู้สึกเขินยังไงไม่รู้มันจะขึ้นมันจะขึ้นสักทีขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวนี่ยังเขิน
แต่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลมาจริงนะ
อาร์เซนอลผม อาร์เซนอลผมไม่กล้าลงเลยนะเพราะว่าเพื่อนผมมันลงทุกวันเลย ไอ้ลูกเด็กอ่ะ
ลงมาถึงพนันเหรอพี่
ไม่ใช่คือคือมันเป็นเด็กอาร์เซนอลมานานมากแล้วแล้วก็
อ๋อ
ถ้าใครที่เป็นคู่แข่งอาร์เซนอลแพ้ถ้าเปอร์แพ้มันก็จะเอาแปะสกอร์แปะแล้วก็รูปอาร์เซนอลมันลง
เหรอ แปะที่ไหนพี่
แปะในใน เฟซบุ๊ก ครับในเฟซ
อ๋อ
ผมว่าเออ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้แชมป์ปีนี้ก็หมดแหละอาร์เซนอล
เล่นดีจริงนะเหมือนแมนซิตี้เลยอาร์เซนอลเล่น
ผมว่าปีนี้มันเล่นมันแข็งขึ้นอาร์เซนอลแต่มัน แต่ผมไม่ชอบกองหลังมันผมว่ากองหลังมันเสียง่ายไปหน่อย
อ๋อ
แต่แต่ข้างหน้ามันอะดี
แมนซิตี้แมนซิตี้ไม่ไม่เท่าไหร่เว้ยนะ
เข้า
มันไม่ค่อยคมนะครับ
ผมว่าปีนี้ drop ไปเยอะเลยปีนี้
ครับ หาเล่นยิงไม่ค่อยได้เลย
มันยิงไม่ได้มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วปลาย
จอจอจอจะไม่เจอทีมไหนนะ
อ๋อทีม ทีมอะตอมอะตอมอะตอมสองครั้งแล้วพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ยังไม่เจอทีมอะตอมใช่ไหม นะ
ไม่เป็นไร ดีแล้วไม่เหนื่อยมาก
ผมไม่อยากเจอมันใช่ไหม
ไม่ต้องเตือนหรอกพี่ <laughs> ดีแล้วดีแล้ว
อ๋อ แพ้ทางไง
ๆต้องเจอดิโห
โอเคนั้นนั้นเหมือนเดิมนะนั้นเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมก็ได้พี่เหมือนเดิมก็ได้ไม่เหนื่อยดิ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs> ให้ทีม พดเขาเจอดีกว่า โดยใหม่มันไล่เลยอืม
นี่วันนี้วันนี้ late late นิดหน่อยได้มั้งได้ได้เกมสองเกม
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่อยู่
โอ้ยมันไม่มึนเหรอวะเนี่ยหมุนไปหมุนมา โอ้โหไปฝั่งนู้นละ
ซ้ายแล้ว
โอ้สวย ว่าจะปล่อยรถอีกแล้วผม
ไอ้เอ้าสีส้มมานะเห็นเพิ่งขึ้นโปรไฟล์
เออไอเตอร์ใช่พี่สีแดง
เอ้าทำไมในรูปมันเหมือนสีส้มเลย ส้มเทาเปล่า
แดดแดดแดดแดงดำพี่แดงดำ
โอ้โห
เหรอ
โอ้โห
พี่หนึ่งเออ
ไม่รู้มีใครจะเอาผมก็ปล่อยแบบผ่อนต่อผมจะได้ไม่เจ็บ
อ๋อกี่ผ่อนมากี่กี่เดือนแล้วอ่ะ
ผมต้องผ่อนให้ครบปีหนึ่งก่อนอีกนิดนึง
อืม
ผ่อนมาเจ็ดแปดเดือนแล้วทะเบียนยังไม่ได้เลย
เบื่อละ เบื่อละ เฮ้ยทำไมมันนานไงทะเบียน ฮะ
ก็ ให้ให้เขาดึงไว้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็อะไรมะรถไปให้ดูปีจดไม่เก่า
อ๋อทะเบียนยังไม่ยังไม่ได้ทะเบียนนี่เนาะ
ใช่แต่ว่าเหมือนมันมันขี่เยอะเฉย
อืม
เยอะแค่เยอะพอออกออกทริป
อ๋อจดทะเบียนปีหกเจ็ดงี้นะ
ใช่ ไม่รู้มันเออมันต้องน่าจะหกเจ็ดแล้วแหละเพราะป่านนี้ยังไม่ทะเบียนเลย
อืม อืม เบื่อง่ายเนาะ หรือเปล่า
พอ พอออกทริปแล้วรู้สึกว่ามันไม่พอ
อืม ตัวเท่าตัวนั้นน่ะพันสองหรือตัวเท่าไหร่
ตัวหกร้อยหกหกศูนย์
อ๋อหก อ๋อหกหกศูนย์เออ
ไอเร็วอ่ะเร็วพี่แต่ว่าเขาเรียกว่าไง
กำลังมัน
มันเหนื่อย
เออมันต้องบิดใช่ไหม
มันเหนื่อยตอนมันเค้นอ่ะ
อืม
โอ้ยสามสี่สามสี่เอาอยู่
พี่ป๊อกยิงเลยพี่ป๊อก เออ
มันมันได้มันได้ร้อย ร้อยเก้าสิบก็จริงแต่ว่าตอนตอนเราตอนเรายัดขึ้นไปอ่ะมันเหนื่อย
อืม มันคันใหญ่เนาะ
มันเหมือนก็
นึกว่าตัวพัน
จริงๆเอาเก้าร้อยก็พอแล้วพี่
สูงมากเลยนะ ตัวมันสูงมากเลยนะ
ไม่สูง
เหรอหรือว่าตอนนั่งแล้วมันยวบลงเยอะ โช้คมันนิ่ม
นั่งแล้วมันก็ได้แบบ ครึ่งเท้า
อ๋อเขย่งอยู่ดีเนาะ
ครึ่งเท้า
โหเขย่ง ทรงมันสูงอ่ะ
เกือบเต็มได้แค่เกือบเต็มให้เกือบเต็ม ตำแหน่งนั่งมันไม่มันมันมัน
รีบรีบขี่นะรีบเปลี่ยนรีบขี่นะเพราะว่า อายุมากกว่านี้เดี๋ยวไม่มีแรงเอา ตอนนี้ยังพอมีแรงนะ
อยากได้สักตัวแบบตัวสักเก้าร้อย
บี เอ็ม ไปเลย
บี เอ็ม ไม่ไหวพี่ บี เอ็ม ให้แนนทีร้องไห้เลย
ธรรมดาคิดเป็นชั่วโมงนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนึงก็ค่าแรงเป็นพันแล้ว
เข้าศูนย์ที่นี่แล้วโอ้โห
รอก็ครึ่งชั่วโมงนะให้เครื่องเย็นกว่าจะเปลี่ยน ฮะ
ในในไลน์ไง
คนขาดเหรอ
ในไลน์ ผมปักไว้ให้แล้วในไลน์
คนหนึ่งครับเล่นไปก่อนคนหนึ่ง แต่จะหมดเวลาแล้วไม่เป็นไรจะหมดเวลาแล้ว
คืออะไรพระอาจารย์ พอดีเดี๋ยวจะเดี๋ยวบอกให้ ส่งเลยอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ผมก็อยากอยากเล่นผมก็เข้าใจว่าเออเลี้ยงอะไรเงี้ยผมยังพอนี่ไงแต่พอมันมันบ่อยขึ้นเงี้ยมันก็เริ่มไม่สนุก ผมว่าเออถ้าอยากเล่นผมไม่เล่นก็ได้ผมก็กลับมาได้แล้วผมก็ ไม่มีอะไรแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้ว